สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม พามารับชม พี ซี ร้อยยี่ครับรุ่นหกพี่น้องแต่งซิ่งแต่งสวยครับ อยู่ดอนเลยป่ะครับ อ๋อเชียงยืน ร้อย ยี่สิบรุ่นหกพี่น้องหาดูยากนะพี่น้อง ร้อยยี่สิบรุ่นหก เป็นเรื่องหน้ายาวครับ มาจากอุดรครับรถมาจากอุดร มาเคลียริ่งครับ จะทำคอนกรีตพี่น้อง ภาพสวยนะพี่น้อง ร้อยยี่สิบรุ่นหก ระบบเต็มนะครับนี่ เต็มเลยครับระบบ อย่างสวยครับพี่น้อง นิ่มมากครับนิ่มทุกอย่าง เรานะพี่น้องเอาหินลูกรังมาลงนี่พี่น้องหน้าฝนปีสองปีที่แล้ว ลูกรังเอามาลง มายกระดับน้ำท่วมนะครับเส้นนี้ โอ้มาไกลเลยจากอุดรเลยพี่น้อง ว่าระบบดีนะครับนี่ ระบบดีมากเลยครับ เมื่อเช้านี้ย้ายผ่านนึกว่า ซูมิโตโม่พี่น้อง ดูไปรุ่นหกนี่ว่า สวยเลยครับสวยเลย พอดีจะย้ายไปทำงานครับ รถเราพอดีมาเจอกันพี่น้องขอหายเก็บบรรยากาศให้พี่น้องรับชมสักคลิปก่อน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง อยู่เชียงยืนครับ ทางพิเศษหรือเปล่านี่ ว่ารักษารถดีมากครับ นี่ มีกิ่งไม้พี่น้องถอยก่อนถอยก่อนกิ่งไม้กิ่งไม้ กบลงเลย สีดเลย ต้นมะขามนะพี่น้องเหนียวต้นมะขามนี่เหนียวนะต้นมะขามนี่ เดินมาจากถนนใหญ่ครับเพราะว่าไม่รู้เส้นทางครับ อบลงให้หมดเลย สภาพสวยงามพี่น้อง หาดูยากแล้ว สภาพสวยๆอย่างนี้ครับ กระจกนาชาแต่ด่วน คอนเจต คอนเจต โอ้หินลูกรังดินครับ เรามาลงแล้วขุดออก รถสะอาดสะอ้านมาก